ทางออกเดียวของประเทศนี้นะ เขาว่ากันว่า ปฏิวัติเท่านั้นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยล่ะ ส่วนข้าพเจ้าเห็นด้วย ปฏิวัติโค่นล้มสังคมแบบเก่า ปฏิวัติเพื่อเรา ประชาชาติไทย มาร่วมกันดันกงล้อประวัติศาสตร์สู่เอกราชจริงแท้ และสดใส จับอาวุธถั่งโถมโหมแรงไฟ เพื่อก้าวไกลแห่งสังคม อุดมการณ์ หานแห่งประชา ทำหน้าที่กำจัดเหล่าภัยรี ปฏิกิริยา ความลำบากนั้นคือมิตร ล้างอุปสรรค ควรจักกับผัดชั่วช้า และสักดีนามันก่อกรรมทำร้ายเราเรื่อยมา ชาติประชาเป็นดังผู้พลีกรรม มวลชนดังผนังทองแดงกำแพงเหล็ก เอกลักษณ์นิรนา ใช้คนต่อยต่ำ คือผู้ยืนยงคงทนยิ่งทุกอย่างสิ่งผลิตผล มวลชนทำเรานักรบแห่งประชา มาก้าวนำ มือจะกำปืนกล้า ประกาศชัย ตีเหล็กก็ต้องตีเมื่อมันร้อนอยู่ อำนาจรัฐจักได้มาด้วยกระบอกปืน ปืนต่อปืนมันยิงมาเรายิงไป ติดอาวุธความคิดพิชิตซึ่งปลุกสำนึกปลดปล่อยและปลุกใจ ปฏิวัติโค่นล้มสังคมแบบเก่า ปฏิวัติเพื่อเราประชาชาติไทย มารวมกันดันกงล้อประวัติศาสตร์ สู่เอกราชจริงแท้และสดใส จับอาวุธถั่งโถมโหมแรงไฟ เพื่อก้าวไกลแห่งสังคมอุดมการณ์ จับอาวุธถั่งโถมโหมแรงไฟ เพื่อก้าวไกลแห่งสังคม อุดมการณ์